สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาดูอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องครับ ดูอีกรอบหนึ่งเด้อครับ ผมพยายามจะหายกให้ท่านผู้ชมละมาดูละอันนี้ ไอ แบบนี้เลยพี่น้องโอ้โหคนเหลี่ยมอยู่บ่นี่พี่น้อง คนเลี่ยมอยู่ไหมเอ่ยนะครับนี่คนเลี่ยมยังอยู่ไหม คือว่าค่อยชัดละพี่น้องนะครับ แสงไม่พอบ่ทำไมไม่ค่อยชัด ก็ผมอัดอยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองนะครับเอาว่าให้ดูพระก็แล้วกันนะครับข้างนอกก็มีแต่เสียงเพลงผมก็ไม่ค่อยได้นั่นนี่พระผมทั้งหมดแหละ ที่ผมลงนี่คือพระผมเองทั้งหมดแหละเดินซื้อตามตลาดนัดบ้างตามแผงพระบ้าง ไปช่วยพวกกันซื้อบ้างพวกกันเหมาบ้านมาได้บ้างก็ไปช่วยซื้อกันไป ก็กะว่าจะไปวางสนามแหละแต่ยังไม่ได้วางเลยท่านผู้ชม นี่อีกองค์หนึ่งครับนี่ครับ ยังไม่ได้วางสนามเลยครับยาวเลยแหละ นะอันนี้เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะอยู่ในลังผมมีอีกเยอะนะครับ อยู่ในลังผมมีอีกเยอะวันนั้นเขาขอเหมา ผมไม่ได้ให้เหมาไปไม่ได้ราคานะครับเพราะว่าพระผมนี่เป็นพระที่ เอาว่าคัดเกรดที่ว่าจำได้ว่านะครับเนื้อแบบไหนลูกค้าชอบเนี่ยผมก็เอามานะท่านผู้ชมนะ ผมจะจำเอานะเนื้อแบบไหนที่เคยขายได้ผมก็จะเอามา อันนี้จะเป็นหลวงพ่ออย่างเนาะหลวงพ่อยึดบ่ หลวงพ่อยึดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะว่าเจ๊แท้นะท่านผู้ชมเพราะว่าเป็นพระเนื้อผงเนี่ย เนื้อผงเนื้ออะไรเนี่ย นะครับเอาไว้ก่อนแหละนะ เผื่อเขารู้นะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้ลงกล้องเข้ากล้องเนาะท่านผู้ชมเนาะ อัน นี้ไปช่วยเขาซื้อมาวันนั้นนะ อันนี้เขาว่ากันเล่นกันหลายตังค์ไหม เนี่ยนะครับท่านผู้ชม เห็นไหมครับไอ้หลวงปู่นาม วัดน้อยชมพูอ่ะสัน ไปช่วยเขาซื้อกันมาก็สภาพโอ้ถือว่าโอเคในเลี่ยมเนาะท่านผู้ชมเนาะ อ่ะเผื่อว่าเขามีคนเล่นนะครับ อันนี้บอกไปซื้อตามตลาดมาวันนั้นท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหครับ อันนี้เป็นเกจิไอ สายทางเหนือนะท่านผู้ชมนะเนี่ย นี่มีรอยนิดนึงเนี่ยนะ เกจิทางเหนือแหละ ใต้ฐานจะมีรอยอุดคล้ายๆยางไม้หรืออะไรก็ไม่รู้นี่นะ ประมาณนี้แหละท่านผู้ชม อ่ะดูไปเรื่อยๆแหละครับ ในฐานนี่มันเงียบแหละในเนี่ย อันนี้ปกโพที่ไหน โอ้โฟกัสนะ ให้ท่านผู้ชมเบิ่งงามๆเนี่ยอัดอยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองเด้อพระนี่ก็เลยเหลืองทุกองค์เลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวทีนี้ผมขอขยายนะถ้าไม่ขยายเลยนี่ก็ จะไม่ชัดขอขยายเด้อขนาดของพระท่านอยู่ที่นิ้วมือผมเป็นหลักนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็น พระปิดตานะครับปิดตาที่ไหนเอ่ยหลังยันมิเนี่ย นะหลังยันใบโพนี่ตามที่ท่านเห็นแหละ อันนี้ผมหาหม่องว่าเจอ อันนี้สวยมากนะ อันนี้เนื้อดีเนื้อดีมากเลยท่านผู้ชม นะ ธรรมชาติดีเหลือเกินดูสิครับนี่ครับ นี่ เดี๋ยวผมขอเอาแสงไฟไปทางผมก่อน แบบนี้แหละ นี่ครับ เนี่ยคมจริงๆนะครับเนื้อพระพิมพ์พระคมมากเลยท่านผู้ชม นะผมขยายไปเยอะไหม ฮะเนี่ยขยายไหลเลย ไอ้ถ้ารู้ที่มีทางเนี่ยโอ้โหท่วมมิดแหละนะนี่ มันบ้านเลยนะเนี่ยท่านผู้ชมนะครับบ้านเลยนะครับ นี่แบบนี้แหละนะครับ หลายท่านก็วัดดวงนี่ขายดีท่านผู้ชมช่วงนี้ ดูสิหิ้งพอแล้วยังครับ หลายท่านมาวัดดวงเมื่อวานเนี่ยผมขายไปหลายชิ้นเลยนะครับก่อนจะขายก่อนจะโอนเงินผมก็แจ้งแล้วว่าชุดนี้เป็นชุดวัดดวงนะผมไม่ส่งภาพเพิ่มเติมไปอีกนะท่านผู้ชมนะ ภาพจะเป็นของท่านที่โอนจ่ายแล้วเท่านั้นนะครับนี่ไม่มีการส่งภาพเพิ่มเติมนะ ครับนี่แบบนี้แหละท่านผู้ชมนะครับงามดี นะครับสวยงามเหลือเกิน ซื้อไว้ กะว่าจะไปวางตามสนามแหละท่านผู้ชมเพราะว่าพระผงนี่เราไม่ทราบจริงๆนะ พระผงนี่นะกะว่าจะไป วางตามสนามแหละเงินมาพระไปแหละที่สนามนะครับก็เหมือน ท่านมาเดินสนามก็แล้วกันนะตอนเช้าๆ เขาจะใช้แสงไฟฉายนี่แหละนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบที่นะเนี่ยนะ เป็นปิดตาเนี่ยท่านผู้ชมนะครับนี่แบบนี้แหละนะ ใครทราบที่ก็ ใครมีวิชาใครเข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมจะปิดแล้วอันนี้ผมทราบแน่นอนนะอันนี้หลายตังค์ ก็ไม่เชิงหลายตังค์หรอกแต่ว่าหายากอันนี้ผมประกันแท้ให้นะอันนี้นะ เพราะว่าถ้าเป็นพระเกจิยุคใหม่เราจะทราบนะอันนี้เป็นหลวงปู่หงเสกนะครับ อันนี้เขาเล่นเป็นหลวงปู่หงพรหมปัญโยเสกนะครับนี่ครับ พิธีนี่พิธีใหญ่นะ เสกที่ถ้าจำไม่ผิดนี่เป็นเสกที่พระปิตาพังพระการนี่เป็นการเสกที่น่าจะเป็น เขาพนมรุ้งไหมท่านผู้ชมถ้าผมจำผิดต้องกราบขออภัยนะ นี่พระปิดตาพังพระการเนี่ยนะครับ เล่นหลายตังค์ในช่วงนั้นนะ นี่ครับชนะทั้งหมด8ทิศเลยดวงเฮงครับนี่ พระปิดตาพังพระการนะครับนี่ ครับสวยงามอันนี้แท้อยู่นะครับเพราะเป็นสายของผมชอบอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโอ้หานาทีแล้วพี่น้องได้ดูพระนิดเดียวเอง อันนี้พระปิดตาที่ไหนเอ่ยนะครับนี่ครับ เนี่ยหลังเรียบเนี่ย ทองงามแห้งนะครับ หมดหรือยังเอ่ยนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยที่ไหนอย่างไร ผู้ใดเบิ้งพระไอ้เก่งๆนี่คือสิคักเนาะพระไอ้พระเนื้อดินนี่ไหม นี่เป็นเนื้อดินนะไม่ทราบที่นะ เวลาไปสนามกาดสูงเลยนะอันตรายนะไปสนามมีโอกาสนับน็อกเพราะมีแต่ยอดเซียนแต่ถ้าอยู่ในไอ้ที่ผมอัดคลิปลงผมไม่ค่อยได้กาดใครนะส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหลักร้อยนะ หลักร้อยต้นๆนะครับท่านผู้ชมหลักร้อยต้นๆไม่เคยไปกาดมั่วเลยนะท่านผู้ชมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลักร้อยต้นๆแหละครับก็เป็นห่วงเหมือนกันท่านผู้ชมนะครับ นี่ที่สนามเรากาดได้เลยนะจะกาดเท่าไหร่ก็กาดได้ ทางไหนเนาะนี่พี่น้อง หลังเรียบๆนี่แหละ ไม่ทราบที่นะครับใครรู้ที่ก็ท่วมมิดแหละ นี่ <laughs> อันนี้เนื้อดีจริงๆผมหาที่ไม่เจอนี่เนื้อดีจริงๆท่านผู้ชมดูครับ ดูหลายๆมุมด้วยพี่น้องเลย นะครับนี่เนื้อดีจริงๆเนี่ยในรายการนี้มีรอยนิ้วมือด้วยดูดิ นะครับ แต่เราหาที่แล้วไม่เจอนะท่านผู้ชมนะ ครับเพราะว่าพระสร้างตั้งแต่อดีตไปถึงปัจจุบันนี่เป็นหมื่นเป็นแสนรุ่นนะผมว่านะแต่ละวัดตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันในสร้างพระเยอะนะ แต่ว่าเหล่าบรรดาเซียนพระหรือว่านักเล่นก็จำตามครูบาอาจารย์สมัยเก่ามาเล่นกันนะครับจำตามหนังสือมาเล่นกัน นะครับสมัยก่อนกว่าจะได้ลงหนังสือแต่ละอย่างเนี่ยโอ้ค่าใช้จ่ายสูงนะท่านผู้ชม นะครับเป็นเหตุให้พระแต่ละรายการนี่ พระบางอย่างเขาเรียกว่าพระดู พระไม่รู้ที่ดีไม่รู้วัดนี่เยอะนั่นผู้ชมนะครับเป็นเหตุให้ไม่ได้ลงก็มีนะ ก็เลยจำกันมาไม่กี่รุ่นแหละครับ ส่วนใหญ่เขาก็เล่นดูที่เก่าๆไว้ก่อนนะท่านผู้ชม นะครับก็จะประมาณนั้นแหละนะครับนี่ อันนี้ที่ไหนไม่รู้ประมาณนี้แหละท่านผู้ชมดูดิ อาจอยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองนี่พระจะสวยท่านผู้ชม เพราะว่าเอ้ยเนาะทางไหนละทางนี้ยังไม่ได้ลงเลย <laughs> อันนี้ที่ไหนเนี่ยอะไวๆหน่อยนะ ถ้าไม่ดูไวๆนี่ก็โอ้ยดูดิท่านผู้ชม ครับประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ นะครับผมไม่ได้ส่งภาพเพิ่มเติมให้ท่านไหนละพอดีผมอัดแล้วผมก็ไม่ได้อยู่กับพระแหละครับ อัดเสร็จผมก็ไปทำการทำงานผมต่อนะครับแล้วก็ เอาพระเก็บเอาไว้ อันนี้หลวงปู่ทวดบ่ หลวงปู่ทวดก็ไม่น่าจะผ่านหรอกท่านผู้ชมดูแล้ว แต่บางคนเขาเอาไปใส่เล่นเหงื่อหน่อยนึงนี่เขาได้หลายตังค์นะครับนี่ นะครับบางคนเขาเอาไปใส่เล่นเหงื่อเขาได้เงินหลายตังค์นะแต่เราก็ไม่กล้าขายนะยกเว้นที่สนามต้องการไปก่อนเนาะ นะท่านผู้ชมนะ เนาะ เอาสายไหนบ้างท่านผู้ชมดูดิ โอ้โหนี่ใครรู้ที่มีทางนี่ปึ๊กปักเลยท่านผู้ชมดูครับเดี๋ยวผมพยายามจะยกขึ้นให้ดูกันเยอะๆนะท่านจะได้ดูพระหลากหลายแหละโอ้ยท่านผู้ชมนะครับอันนี้ นี่แม่นางกวักเนี่ย เก่ามาก ครับเก่าจริงๆครับท่านผู้ชมเนาะ ได้ดูสัก2คลิปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นไอ้ปกโพนะครับนี่ โอ้โหท่านดูเนื้อดิท่านผู้ชม ไม่ใช่ว่า ผมไปเดินตามสนามมานี่นะไม่ใช่ว่าผมจะไปเอาพระธรรมดาธรรมดามานะเนื้อหาต้องจัดจ้านต้องดีนะไปเดินตามตลาดนัดแผงพระตลาดกับข้าวเห็นไหมครับบางทีเขาก็ไปเหมาพระบ้านอะไรมาบางทีเจ้าของที่เป็นชาวบ้านเขาก็มาวางเหมือนกันนะท่านผู้ชมเขาอยากหาเงินหาค่ากับข้าวช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยนั่นด้วยเนาะเห็นไหมครับอันนี้เป็นปกโพแต่ผมไม่ทราบที่นะเนี่ย นะครับนี่เป็นปกโพเนื้อดีมากนะ นี่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนบ้างบางอันผมก็ไม่อยากยกขึ้นหรอก เดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้ ที่ไหนเอ่ยนะครับตามภาพแหละท่านผู้ชมนี่แหละไปซื้อตามตลาดมาแล้วเนี่ย นะครับท่านไหนรู้ที่มีทางหรือว่าเป็นพระที่ท้องถิ่นของท่านก็คงจะทราบแหละ เอาเหลือเวลาไม่เยอะแล้วนะครับเวลานิดเดียว โอ้ยังละพี่น้องมาเนี่ย เนี่ยผม ไม่อยากยกขึ้นนะพระสวยเหลือเกินท่านผู้ชมดูดิ เอาโอเคท่านผู้ชมนะครับพอแล้วผมว่านะ ผมว่าพอแล้วล่ะ โอ้ยบ่ได้มาเบิ่งพระโดนหรอกพระสวยๆเยอะนะผมไม่มีเวลามาดูเลยในเนี้ยมีแต่ไปเดินซื้อมาแล้วก็จะไปสนามไปสนามเขาขอเหมาแล้ว ขอเหมาขออะไรบางทีเราไม่ได้กำไรอ่ะบางอย่างเราหมดไปเยอะอ่ะ ก่อนจะไปอัดคลิปเขาอยู่ที่สนามอยู่หรือว่าอยู่ที่แผงพระเราก็ต้องจ่ายเงินเขานะ นั่นก็หมายความว่าเราต้องอุดหนุนซื้อเขาอ่ะนะซื้อไปซื้อมาเงินผมร่อยหรอผมไม่มีตังค์นะท่านผู้ชม <laughs> ซื้อมาผมก็มาแค่เนี้ยนะครับท่านผู้ชมผมชอบไปซื้อไปลงทุนนี่ก็อีกอย่างนึง นะครับ ผมอัดอยู่ใต้แสงไฟสีเหลืองแหละดูดิ โอ้โหเนี่ยแสงไฟสีเหลืองเด้อท่านผู้ชมเด้อ นะครับ อ่ะต่อไป อ่ะหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วพอ